ทางนี้มืดคุณอาอุ้ย สวัสดีครับพี่น้อง มุมใดว่าแจ้งมา เออ ได้อยู่
เหนียวเหนียว
กินตำข้าวปุ้นนำกันพี่น้องสองอาลาน
เหนียวใส่กัน
แบบเห็นใกล้ๆอย่างนี้เลย เอา มันคือหันบ่ถืกกันนี่ก็ได้ <laughs> หันอะไรวะ กินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องดู แซ่บๆสองอาลานนะคะ คนนามากินบ่ เนี่ย มื้ออื่นไปบ้านป้า <coughs>
ใส่กล้องหน้า จังสิจัง
งัวซุมเก่านี่แหละ งัวไผนี่
เหนียว ข้าวปุ้นคือเส้นเหนียวในนี่วะ หึ อร่อย จะได้บ่มีผักกาดกิน
ผักกาดกำลังปลูก
บ่มีบ่ในผักกาดขาวบ่
น่าสิมี
ไปเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ เดี๋ยวมาปลูก
เป็นซองมันสิหายาก คือกระป๋องสิหาง่าย อนุญาตพี่น้องโก้
10 นาที สุกอยู่ปะเนาะ
หมดจอมาเด้อค่ะ กินต่ำก็บ่คือกินใส่น้ำพี่น้องเอ้ย กินใส่น้ำมันสิแบบหนึ่ง
10 นาทีสุกไหม สุกไหม คือตัวกูเห็นมี
มาไปสุดครับ
เนี่ย สวนเฮาสิได้กินอยู่บ่เนาะแบบนี้เนาะ
มันกำลังออกหมากเด้อคุณนาว หมากน้อยหมากเหงา จะสิได้กินนะบ่
FC เพิ่นบอกว่าสูตรปุ๋ย <coughs> สูตรปุ๋ยคอก ขี้หมูกินใบ ขี้ไก่กินหัว ขี้งัวกินหมาก
ขี้หมูกินใบขี้งัวใส่ขี้งัวกินใบ
เอาไปใส่ตรงคำถาม
ใส่ขี้งัวบัดนี้ ขี้งัวไปกินหมากเออขี้หมูไปกินหมากพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ใส่อีกนะอย่างนี้เอาคน
แล้วเขาก็ใส่ขี้งัว
ใส่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดนะ ปิดอาหาร <coughs> แมลงต้องลงอาหารให้มัน อุ๊ย อุ๊ย โอ้ ร้อน นี่คือกับข้าวของเราใช่ไหมวันนี้ หลายผู้บอกให้หวานแฮ หวาน
หนาว
เอากับไพ่มันยังนี่
โดยมันห่อนลูกยังไง มันไอ้นี่น้อยนึง
คุณน้าไปกินบะ
กินแซ่บ
ยังไงมันห่อนโคตร
มาค่ะ
โอ้ยนี่
ใส่ว่าเนาะใส่สึโทรศัพท์เลย
อย่าเห็นยัง เอาหายอะไรยัง
อย่างว้ายกินบ่ได้ได้
มาเอาบ่วงนะ
อะไรบอก
เอาไปหาย
เพชรเด้อมันถึงคือเพชร
หมู
เอาตัวไปกินตัวนั้นก็หมดกันเลย
ไอ้นี่
อย่าว่าแต่ไอเถอะ
นั่นที่เห็นเนาะ
อย่างลูกอย่าง ว้ายมันโม่บ่แซ่บโม่ของปลอมมันแนวกินโม่กับปุน
นี่นี่นี่ลูกนี่
อ้าวไข่เนี่ย
กินไข่บ่เอาไข่ปะเอาไข่ปะลูกปะ ไปลูกเอาไข่นี่เลยลูก ลูก ไปเอาเลย ลูกเอาลูก
มันฮ้อนมันฮ้อน
เออไม่ได้ไปให้พ่อมาให้ ดู เอาบ่ โอ้ยพ่อเอาไข่ไหมเลยพ่อ
ไปสอนบ้านน้องซิโนนจริงวะ
โดยโดย โดยคนนี้
เป็นยังเกาะ
เชื่อซื่อ
ถอดไฟ
มาเชียงให้นี่
มันห่อนได้เอา ห่อนนะคะ
โอ้ยพอดีอุ่นโอ้อุ่นเติมอยู่
อุ่นและสำหรับเฮา
เดี๋ยวไปเอามาให้พ่อเอามาใส่ให้พ่อ
ห่อหนึ่งเข้ามา มาพอเป่าให้
เอาจานเอาจาน
แม่ไปเอาถ้วยให้
นิ้วขาวได้หน่อยวะ เอาไปพ่อ
ไปใส่น้ำก็พอปะเอาไปใส่น้ำก็พอ โดยมาพอถือให้นะ มาพอถือให้ ใส่น้ำเนาะมันเย็นเนาะ
เอาไปใส่บ่
ใส่น้ำให้มันเย็นก่อนปะ ใส่น้ำก่อนไปแล้ว
เอาไปใส่นี่เด็ด
ไปมา ใส่น้ำไปให้ ใส่น้ำให้มันเย็นเนาะ
กินปลาคือเก่านี่ กินปลาคือเก่า
กูลืมปลาทูเนาะ
ไปดิพี่เนาะ
เอาขึ้นมาปลาทูเนาะ
กินเถอะ
เฮ้ยมาแม่
มีท้องมีใส่กระเพาะ
ป้ากินมันเอิมน้ำมาเลย
เอาเนาะ มันเย็น
แซ่บกระดอก นัวพิลึก
เย็นแล้วลูกเย็นแล้ว เย็นแล้ว
ตามออกด้วยเนี่ย
เย็นแล้วเนาะ
แซ่บแล้ว น้ำเก่า
แกงให้แล้วเย็นแล้ว
ไม่จะไปดูตามมันหรอก
เมาว่ายังแขกนะ
ผู้ชายเอื้อนไปคอน้ำพอใหญ่แรกเลยเนี่ย หอยนานเราหลาย
หอยน้ำเจ้านะเจ๊คุณนาหอยหน่อยอะ
กินบ้างกินบ้าง
หอยอันนี้ได้เนาะ
อย่างนี้ เททิ้งเนาะ
หอยหัวบริใหญ่นะคุณนาหัวสั่นเลย
ไปหาอยู่แหละ
เบิดอ่ะ ไม่ลงเบิดอ่ะ
มันอยู่ในดินเหรอ
น้ำกินอยู่ปลาเนี่ย
มีหัวอีกแล้ว
กินปลาทุกแม่แล้ว
มีหัวอีกแล้ว
มี
ก็ล่มแบบนี้นะมังโม่คนละกูดแล้วเนาะ
เออแม่นั่นแหละเย็นยังจะแม่
ปีนี้ลมหนาว
แม่ที่กินเขา
กินมาปลาหน่อยลูก แกะมันกินยังไข่ข้าวนะ มันกินอยู่เลย
กินบ่สิแกให้นี่ โดดแบบใส่ไข่มันหวานนี่ดิ
จำได้บ่นะ
เททิ้งนั่นนะเททิ้ง
อืมกัน
เทเอาอีนั่น
เนี่ยครับ
มันก็บ่มี ฮะ
มันคือเบิ้ลเลย
ยัง บวง สิไปสดยังบวง
ข่อยไปเรียนงานที่ไหนแล้ว
สิไปสดยังลูก มือโป้งบ่ได้เลยมันเหาะอย่านำมันโลด โดย เหาะเหาะเหาะ
กินลูกกินปลากินลูก
บ่ บ่
อืม
ดูมันก่อน โอ้โหคนละใจ
มังโม่มีแต่ยามังโม่
อุ้ยอุ้ย
เลี้ยงมา
โอนนะ
ให้เจ๊ดำกินน้ำมันก็บอกกินหนาวมันนี่ ไม่กินเบิร์ด
ว่าพ่อนะ
อุตส่าห์ซื้อซองถง
ทำห้องเดียวนี่
มาผมเอง
หมื่นเอาไปตามบันหอยปังเด้อ ยังทงหนึ่ง
เนาะ ลงทานฮะ
เออพอสินะ
ตำข้าวปุ้นเลยกินผัดหมี่
เอากระดำ พวกพันหมี่กิน
กินปลา
ตำสู่เขากินเนาะ
เอากินกัน
อืม
เอาพอสิ
ลงเยอะบ่เนี่ย
ไปถิ่มไปแล้ว
ตรงเดียว
อืม
พอเอาปลาไปถิ่มก่อน
ปลาอย่างกว่าทอด
นั่นบ่อิ่ม
หมุนมาแล้วเอาปลาเสร็จ เอา
ฮะ อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก เก็บใส่ถ้วย
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
กินเลย
คลิปหน้าพ้อกันพี่น้องเอ้ย